กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมพัดบาเซนะครับ ในสัปดาห์แห่งมอเตอร์โชว์แบบนี้นะครับผมเราจะไม่พามา quick review กันได้อย่างไรนะครับกับเจ้า เอ็กซ์ หก คันนี้เลยนะครับจริงๆมีหลายคันมากที่อยากพาชมพา quick review รอบๆงานนะครับแต่ว่าแหมช่วงนี้นี่คนเยอะมากจริงๆนะครับยุ่งกันมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตมาเป็น quick review ก่อนละกันนะครับสำหรับเจ้า เอ็กซ์ หก xDrive สี่สิบ ไอ คันนี้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบส่วนตัวมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็น เอส ยู วี ทรงคูเป้ที่ผมผมมองว่าสวยสุดๆเลยนะครับสำหรับผมที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้เป็นตัวประกอบไทยแล้วด้วยนะครับราคาถูกลงถึง หนึ่งจุดแปด ล้านกันเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือจากเครื่องยนต์เดิมที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์เบนซินนั่นเองนะครับผมนะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพาชมรอบๆคันกันก่อนนะครับผมท่อไอเสียนะครับให้มาเป็น M Exhaust Pipe เลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าปรับเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยเสียง backfire นะต้องมาแน่นอนนะครับคันนี้นี่แล้วก็จากที่เห็นนะครับจะมี rear diffuser มาให้ด้วยนะครับ <laughs> แต่ก็มีบางส่วนที่ตลกไปบ้างนะครับสำหรับบางอย่างช่องเจาะอากาศเนี่ยเจาะหลอกด้วย <laughs> ไม่รู้เจาะหลอกทำไมทำไมไม่เจาะจริงผมงงมากนะฮะแต่แต่ง ducktail มาให้เลยนะครับตั้งแต่แรกตัวนี้มาในส่วนห้องโดยสาร เอ้ยไม่ใช่ มาในส่วนของห้องเก็บสัมภาระบ้างนะครับผม ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยคร่าวๆนะครับ ตัวเลขบอกมาเนี่ยเก็บได้ถึง ห้าร้อยแปดสิบ ลิตรกันเลยทีเดียวนะครับ และถ้าพับเบาะเนี่ยจะได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรกันเลยนะครับผม โอเค ถัดมานะครับ ด้วยความที่เจ้า เอ็กซ์ หก คันนี้นะครับ เป็นโช้คถุงลมนะครับ ช่วงล่างถุงลมนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถปรับระดับลงได้อีกนะครับผม ขึ้นได้สองระดับและลงได้สองระดับนะครับมาในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะไม่เปลี่ยนเลยก็ว่าได้นะครับผมยังมีหัวคันเกียร์ที่ทำจากคริสตัลสวารอฟสกี้ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย หัวเกียร์ที่ทำจากคริสตัลสวารอฟสกี้เหมือนเดิมนะครับ สวยสดงดงามคือแบบว่าเวลาโดนแสงแดดเนี่ยคือตาแทบจะบอดกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าวิบวับไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ และที่สำคัญนะครับเจ้า X หก xDrive สี่สิบ ไอ คันนี้นะครับ ให้ Panoramic Sky Lounge มาด้วยนะครับ เหมือนเจ้า Series เจ็ด เลยนะครับ และที่จากดูจากพวงมาลัยนะครับ คันนี้ให้ Cruise Control มาแบบ ถึงจุดหยุดนิ่งด้วยนะครับผม Stop and Go Function นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ตอนกลางคืนเราก็จะเห็นเป็นระยิบระยับเหมือนดาวบนค้างฟ้าเลยนะฮะนี่ อ่ะแล้วก็มีแอร์สามโซนให้นะครับผม แต่ที่สำคัญนะฮะ จุดที่ผม ไม่ไม่ชอบใจเอามากๆเลยก็คือ ลำโพงครับ ลำโพงไม่ใช่ Harman Kardon ได้อย่างไร รถ ห้า ล้านไม่ให้มาไม่ได้ บี เอ็ม Thailand โอ้โห เสียใจมากนะครับณจุดจุดนี้ พละกำลังของเจ้า X หก สี่สิบ ไอ คันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับผม หก สูบแถวเรียง Twin Power Turbo นะครับ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับ Quick Review สำหรับเจ้า X หก xDrive สี่สิบ ไอ คันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับคันนี้เรายังมีสิทธิ์ให้จับให้จองกันได้นะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง ห้า เก้า นะครับ สามารถโทรมาเช็คสต็อก เช็คโปรโมชั่นได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเฉพาะ X หก ก็ได้นะครับ รุ่นอื่นๆ ก็สามารถโทรมาเช็คโทรมาสอบถามกันได้นะครับผม โอเค ก็สำหรับ คลิปนี้ขอสั้นๆก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพยายามเก็บตกให้ครบทุกๆไฮไลท์ของมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เลยนะครับผม และพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ